สวัสดีค่ะเชเวลไลเม เจอกัน อี พี สองนะคะ เที่ยวทะเล Let's go ค่ะกำลังจะไปไหนกันดีทุกคนรู้หรือเปล่า อืมเส้นทางนี้ก็เป็นที่คุ้นกันนะคะ อาจจะมีทาง เป็นบางที่ แต่ก็ขับกันดีๆนะ อย่าเหยียบเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบล่ะ ขับรถ พัทยา อืม ก็ถ้าเกิดไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ทุกคนก็จะคิดถึงพัทยาทะเลสวยๆเป็นที่แรกใช่ไหมคะ ลุยกันเลย เมย์ก็จะขับมาพักที่พัทยาก่อนนะคะหนึ่งคืน เพราะว่าจะเตรียมตัวไปตอนเช้าวันพรุ่งนี้ไปเกาะล้าน ที่นี่ก็คือชื่อครามพัทยา สวยไหมล่ะทุกคน ถ่ายภาพเยอะแยะเลยค่ะ ใช้โรงแรมให้คุ้มนะคะ บอกเลย ก็จะเป็นดีลักซ์เตียงใหญ่ แล้วก็จะมีวิว วิวสระน้ำค่ะ ออกมาจากข้างหลังห้องก็จะเป็นสระน้ำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวหลังโรงแรมค่ะ เอาไว้ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ฟินฟิน ไม่ได้ให้ลงไปเล่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นโขดหินเยอะอ่ามากับเพื่อนสาวจ้ะอันนี้มากับเจ๊หวังนะจ๊ะเจ๊หวัง ก็ คู่กันนะคะ เพื่อนกันก็หารกันก็ ไม่ถึงสองพันแม้แต่ว่าได้แบบใช้โรงแรมคุ้มอะ feel ดีมาก ถ่ายให้หมดทุกอย่างเลยนะคะเอ๊ะมีตรงไหนบ้างที่ไม่ถ่ายบอกสิเออ วันที่สองค่ะ ก็ต้องฝากรถก่อนนะคะ ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนสวยๆอ่ะตรงนี้เป็นเมืองพัทยาคือจะเป็นแหลมบาลีไฮที่จะเป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่กันเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็ออกเดินทางแต่เช้าเลยจ้ะ ไปเลย อืมปกติก็จะนั่งเป็นเอ่อเรือช้าก็ได้นะคะ แต่ว่าเมย์จะนั่งสปีดโบ๊ทเพราะว่ามันเร็วดี มันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพื่อนๆที่มันจะถึง ก็ประมาณคนละร้อยห้าสิบบาทเนาะ อ่า นั่งจ้ะ ผมก็ปิวไปแต่ไม่ไม่ต้องห่วงสวยนะตรงเนี้ยคือมันนั่งอ่านี่คือทดสอบขนตาที่ฉันต่อมานะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายกรุงเทพเราจะไปติดเกาะกันแล้วนะจ๊ะ let's go โอ้วิวก็ แอบต่างประเทศเหมือนกันนะ ถึงแล้วทุกคน น้ำใสมาก อ่ะ ถ่ายก่อน ที่พักนะจ๊ะ สวยมากบิสเกาะล้านรีสอร์ทบาร์แอนด์บิสโทนะคะ ก็จะห้องได้ประมาณนี้เลย เปิดเข้าไปก็จะแบบ อืม จึงวิวดีจากห้องน้ำ เอ๊ะ เธอดูห้องน้ำ <laughs> โชว์กันไปนะจ๊ะ โชว์กันไป ก็ฟินดีค่ะ ถ่ายแชะ ถึงเวลาออกไปนั่งริมทะเลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดเทียนค่ะ ขับมอไซค์มาสักนิดนึง แล้วก็เดินมานิดนึงก็ถึงละอ่ะต้องมีชิลนิดนึงเนาะ ต่อไปเราก็จะไปหา หาอะไรทุกคน ถ้ามาเกาะเทียน สิ่งแรกที่เราจะต้อง หาคือ ห่านนั่นเอง น้องห่าน เราจะถ่ายได้ไหมก่อนอื่นเราจะต้องอ่ะซื้ออาหารก่อนนะคะ ยี่สิบ บาทจากป้าคนนี้นะ มานี่แล้ว
อ่ะพวกเธอ พวกเธอมาเข้ากล้องแล้ว กล้องแล้ว
และแล้วห่านก็รักฉันจ้ะ เพราะฉันมี ผักกาด <laughs> หนังชอบอาแฉะไปจ้ะสวยๆวิว ใครจะรู้ว่าที่นี่เมืองไทย กับเพื่อนสาว แต่ที่ดู จ้า มีห่านตัวหนึ่งจะมองแรงมาก คืออิดว่าฉันสวยหรอ หรือว่าเธออยากจะกินอะไรบนตัวฉัน แชะไปจ้ะ หาดเทียนนะคะ ก็จะมีต้นเนี้ย ต้นไม้ต้นเนี้ย เป็นอะไรที่แบบต้องถ่าย ถ่ายจ้ะ ถ่ายค่ะสาว ถ่ายค่ะ จ้า บิกินี่กี่ชุดถ่ายไป รูปว่าถ่ายไปจ้ะ จึ้งจึ้งแอปไปจ้ะ แอปไป กี่รูป ไม่ไหวเคลียร์ แต่ต้องเคลียร์เมมด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือรูปที่ถ่ายที่รีสอร์ท ถึงเวลากลับแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายเกาะล้าน ก็ก่อนกลับบ้านนะคะ ก็เห็นคาเฟ่เนี่ย ดูญี่ปุ่นน่ะ โมมิจิ น่ารักมากเลยอะเลยแวะนิดนึง เดินสวยๆอ๋อ สาว วาย ทู เค <laughs> จบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บาย ต่อ อี พี สาม จุ๊บจุ๊บ